สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนครับดักปูทะเลคือเก่ามื้อนี้ ไอ้คำเติบแล้วเรียกแล้วงานคำมื้อนี้เลยออกมาล่องเมืองน้ำก็ขึ้นบ่ดีปานใดดอกพี่น้อง ประมาณว่ามัน หกโมงหรอติ เงียได้เงียปลาทูครับ ปลาทู ลองเบิ่ง บ่ได้ มาดักหลายมือแล้วสามสี่มือแล้ว มื้อนี้สิเป็นจังได เดี๋ยวสิไปใส่ให้เบิ่งจากหลังครับ ไป เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งหลังหนึ่งแล้วกันครับ มื้อนี้น้ำมันขึ้นบ่หลายก็เลยใส่แช่น้ำไว้เลย ไปครับพ่อกันตอนยามเลยมื้ออื่นเช้า ไป ค่ำแล้ว สวัสดีตอนเช้าครับ นะครับในเวลายามปูเขาแล้วเก็บรอบปู มีตัวมีเตรียมสิหมานหรือบ่ไปลุ้นกันเลยครับ หลังแรกของเขา ว่าน้ำขึ้นหอดบ่บุ ตัวหนึ่งอยู่ครับ มาแล้วนี่ ตัวหนึ่งครับ เอ้ยหลังแรกแหกมัน เก็บก่อน หน่อยใหญ่ก็ได้ หลังนี้เดีย หลังนี้มีโดนไหม โอ้โอ้ อันนี้นะหมอบอยู่ทั้งทึ่ง ถือว่าตัวน่ะ นี่ตัวเดียวตี ตัวเดียว นะครับ ไป ไปดูหลังอื่นกันครับ หูปูไหม หูใหญ่เถอะวะ คือบอกมากินเงี้ยวะ โอ้ย ตะเสาอยู่เดี๋ยวเห็นรอบบ่ หลังนี่มีตัวบ่พี่น้อง มีซีรีแท้ หลังนี้ไม่โดนครับ ถือปลาอย่างบุตัวหนึ่งนะ ไปเบื้องหลัง ดูหลังถัดไป คืออะไรบุ พิธีรีแท้ อีกว่า ตัวสีถึงดิขึ้นมาอยู่เทิงเทิงผีเด้ เอ้ยบ่โดน นั่น พิธีรี ไม่ห้อยต่อยเงี้ยเลย นะครับ ยามมาหลายหลังหรอพี่น้องบ่ค่อยถือปานไหนนะ แต่หลังนี่เป็นติงติงอยู่นี่ มันมีตัวอยู่ติ เห็นปะ นี่ดีนะ ตัวหนึ่งครับ ใส่นี่กว่า ตัวเดียว น้ำมันขึ้นบ่ค่อยดีปานใดไหม แล้วปูมันบ่ค่อยขึ้นปานใดมื้อนี้ ลองลองมาใส่เบิ่ง อีกสามสี่มื้อน้ำจังสิขึ้นดีพี่น้อง ไปครับลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ใช้ไว้มันเปลี่ยนเป็นยังไงครับ สองตัวครับ สองตัวตัวพ่อใหญ่เป็นไง ไปครับต่อครับ หลังนี้เห็นตัวแล้วแวบๆครับแต่ว่าหน่อยหรือใหญ่บ่ไทยหูมาลุ้นกัน ตัวหนึ่งครับ แต่ไม่โตเท่าไหร่หรอกครับ นะ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง เอาได้อยู่ ไปครับ เงียเบิดเลยตัวนี้ ลุ้นกันต่อครับ หลังที่ใส่ให้เบิ้งหมู่บ้านครับเนี่ย มีตัวบ่ไปลุ้นกันครับ ตัวน้อยๆตัวหนึ่งพี่น้อง ไม่ ไม่แค่ขวดนะ ปล่อย บ่เอาคันรุ่นนี่ปล่อยเลย ไปนี่ก่อน ดูก่อนให้เจอกัน ไปครับลุ้นต่อครับ ลองหลังครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ หลังหนึ่งอยู่หัน เดี๋ยวเบื้องหลังนี่ก่อนพี่น้อง ตัวปะ โอ้เหียอยู่ซื่อๆเถอะเนาะ โอ้มีอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเบื้องหลังคุณกัน เลิกบ่ละน้ำ เลิกแล้ววะ ไหลแห้งพร้อม หลังนี้คงไม่โดนครับ หลังนี้บ่มีพี่น้อง ซีรี นะครับลุ้นกันต่อครับ ต่อกันหลังนี้ครับ มีตัวบ่ โอ้คือมีซีรีแต่พี่น้อง หอดบ่มีฟัดตัวนั่น นะครับต่อกัน หลังนี้เดี๋ยวมีตัวบ่ เดี๋ยวไปป่าคือเป็นห้อยถือกินอยู่ ออกได้ติ เนี่ยป่าห้อยถือกินอยู่เด้ โอ้ย ออกได้พี่น้องหลังนี่ กัดออกได้แท้ ขาดได้ลิ จะได้ ไปครับ หลังไหม หลังหนึ่งอยู่นี่หลังหนึ่งอยู่พุ่น หลังนี่ก่อน น้ำมัน ขึ้นน้อยแล้วปูมันบ่ขึ้นมา ปูหายาก หลังนี้ก็บ่โดนหรอกครับนะแต่ก็มีห้อยกินเหยื่ออยู่ด้วยนะ ปลามะเทศหน่อยตัวหนึ่ง ออกได้ที่ใดวะ ห้อยกินเหยื่อแต่ว่าบ่มีปูไหม โอ้ยออกได้ หลังพุ่นกันครับ ตัวอีกบ่หลังนี่ ซีรีแท้ หลังนี้ก็ไม่โดนเหมือนกันครับ นะครับ หลังนี้เด้ ถือว่า โอ้บ่ถือดอกพี่น้อง บ่โดน เรื่องหลังนั้นครับ ใส่เบิดปู หลังนี้ก็ไม่โดนครับโอ้โห นะครับ โอ้ยเบื้องหลังนี้พี่น้อง คือว่าหมานแถบะมือนี้ไหม ใส่ไว้กับน้ำไหลเราง่ามันเปิดส่วนน้ำมันออกได้ ตัวนี้น้อยตัวหนึ่ง ไป รุ่นหลัง สุดท้ายกัน ท้ายท้ายสุดครับ จะเป็นยังไง ดุดป้าดุดดวงเลยนี่ นี่ตัววะ โอ้มีอยู่ตัวหนึ่งครับหลังสุดท้าย ยังดี ตัวหนึ่งครับ ไปเมืองสรุป สรุปผลงานครับ บ่หมานปันไหนครับบัดนี้ แจกับพ่อได้อยู่ได้กิน บ่ถือว่าหมานปันไหนน้ำมันขึ้นน้อยกันแล้ว แต่ปูจักตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบตัวหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้ปูสิบตัว พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เอาครับคลิปนี้ก็ที่ไว้ซ้ำนี่ละพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ นี่ตัวแน่นๆด้วยดอก